สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับพ่อไสวพารวยเมื่อนี้มาอยู่ที่วัดอาจารย์ดาวนะครับเนาะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวด้วยครับเด้ออ่าขอสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับสิบ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องช่องนะครับเนาะไปบาดนี้พ่อไสวพารวยสิพาไปเบิ่งงูครับเพิ่นจับไปทำพิธีขึ้นอยู่นะครับว่างูขึ้นมาโดยที่ว่าอ่าบ่ฮู้ฮู้สาเหตุว่ามาจากไสนะครับเนาะเพิ่นมาเยี่ยมมาชมบารมีการที่อันนี่ครับโอ้เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่ครับเห็นบ่อืมเอาเอาเบิ่งครับเด้อครับเด้ออันนะครับอันน่ะพูดน่ะว้าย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 มาหาพ่อไหวตัวนี้เออเห็นบ่ครับพูดน่ะเห็นงูบ่ครับอันนะครับเห็นบ่กำลังไปครับเนาะอืมงูงูเขียวนะครับมันมีอันน่ะหันหน้ามาเบิ่งอีกต่างหากตัวนี้ป้าเห็นบ่ครับอืมนั่นนั่นนั่นนะครับเห็นบ่โอ้คัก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 บัดนี้อ่าสาธุโศกโศกโศกเพิ่นว่าเพิ่นฮ้องกันบึ้มบึ้มนะครับว่าหันว่ามันฮ้องอีหยังเนาะมาได้แทนเพิ่นไปเห็นงูงูมาสองตัวหันแต่ว่ามาแยกกันครับตัวหนึ่งออกมาทางนี้นะครับเนาะงูเขียวนี่เขียวคือจังใบบักฮุงนี่นะครับคล้ายๆใบบักฮุงให้สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อย้อนหัวตรงตัวเลี้ยวมาเบิ่งพ่อไสวอีกครับนะเห็นบ่โอ้เป็นงูตัวใหญ่เลยครับบ่น้อยเลยเป็นงูเขียวนะครับเนาะอ่างูเขียวใบไม้คล้ายๆกับใบบักฮุงพอดีถ้าว่าสังเกตสิบ่เห็นเอายกหัวขึ้นไปแล้วครับนั่นอันไปทางไหนระบาดนี่นั่นยกหัวพะวอยกันครับยังกำลังสิไปนะครับมามาซองเมืองซองเมืองเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เอายืดหัวไปแล้วครับมันขึ้นต่อเห็นบ่ครับพูดนะไปพูดนะบุ้ยเอาขึ้นได้บ่น้อบัดเนาะนี่มาแล้วครับนี่ปุ่นไปแล้วมันอ่านนั่นงูนะครับว่าที่ออกมาประลำปิดจากประลำพิธีของเพิ่นเนาะครับเนาะไปให้เพิ่นอยู่นี่เนาะครับเอาโค้งไปโค้งมาอยู่นี่อ่ะเอาเอาให้เบิ่งคักครับเบิ่งคักเด้อเอาตกใจเอามันไปแล้วครับผมมันเข้าไปหาต้นมันมันครับผมเอาเห็นบ่ครับอืมอืมอืมเอาเอาบัดนี้ครับเราสิไปเบิ่งปรำพิธีเพิ่นที่มื้อนี้สิมีการอ่าบวงสรวงนะครับเนาะเพิ่นบวงสรวงปู่เอาไปเอาแม่นอิหยังล่ะ
คุณแม่เราฝันว่าปู่นาคมาเขียน
โอ้
ลอตเตอรี่ให้เออเขียนเลขให้
โอ้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ติ
เออก็เลยตรงกัน้กับเลขปู่นาคอยู่เด้เนี่ยปู่นาคให้แปดสี่เนาะ
โอ ตรงกัน อืมอืมอืม เอ้ยแปดสี่
ห้าแปดสี่สามตัว
ห้าแปดสี่
ก็จะเป็นพูนแม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่กันนวล้แม่นอนแม่นอนอยู่หน้าเมมพุ่น
โอ ครับ อืม
จ้ะ
พูน
เอาเพิ่นเอามาขายให้มื้อเช้านี่บ่ครับพวกนี้
เพิ่นมาว่าหั่น
มาบ่หันน่ะโอ้
คัน
ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อคุณแม่
ก็ก็เลยเห็นสี่แปดเลยเอาไว้ติครับ
เออเพราะแต่อั่น
เรามาแต่ปุ่น
อืม
มาแต่กันนวล
ครับอืม
เพราะแต่เพิ่นกำลังถ่ายหลงงูก็เลี้อยมาเป็นคู่กันเลยแม่จ้าสาธุ
ครับ โอ ครับ อืม
อู้แม่กำลังสิไปหามอเตอร์ไซค์แม่
ครับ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 
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากจากกันนวล
ป้าดขี่มอเตอร์ไซค์มาพุ่นน่ะอีแม่
อันเดทั้งโขกทั้งสาก
ปัดโตมันบ่ใกล้ๆดิ
เต้นแม่กับกลางนอนอยู่หนาอ้ยู่หนาเมมหุ่นจ้ะ
โอ โอ้เอาใส่รถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
อันนี้เต้นเหลียวเห็นมาซองอย่างกับมากลางแม่ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับครับเห็นอยู่ครับอืมโอ้ปัดโถปัดโถเอาสิพากันไปเบิ่งปะรำพิธีของเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ อืมบัดนี้ ใส่ละตัวหนึงไปทางไหนตัวหนึง อืม ตัวหนึ่งหายไปไหนล่ะนี่ปะรำพิธีเพิ่นแต่งเอาพร้อมไว้นะครับเริ่มมีหัวหมู มีหยังพร้อมเรียบร้อย โอ้นี่ครับ
ที่พิธีเลยจ้ะเด้อ
ปะรำพิธีนะครับเนาะมีของ
พิธีจะเริ่มบ่ายสามโมง
มันเริ่มสิยังมันแรงจักหน่อยนะครับเนาะ
สามโมงบ่ายสี่โมงเนาะค่ะเด้อพี่น้องเอฟซีเบิ่งนำกันเด้อค่ะนี่เป็นพิธีบวงสรวงเปิดภูมิที่วัด
พร้อม พร้อมทุกอย่างนะครับเด้อ อืม
วัดอีหยังก็คืออาจารย์รถ
สองหาครับ
เรียกชื่อวัด
พ่อไว้เห็นแล้วนะครับเด้อบาทนี้
วัดสว่างโนนนวลกลางแสงธรรม
อืม
วัดสว่างโนนกลางแสงธรรมเด้อพี่น้องเด้อเป็นวัดป่าเนาะค่ะ
เห็นบ่ครับ ผู้ใดโชคดีก็เห็นพ่อไสวโชคดีก่อนมาเห็นก่อนเด้อครับเด้อ
อันนี้เพิ่นเป็นวัดป่าเด้อจ้ะเด้อ มีพิธีบวงสรวงจ้ะ
เอาไว้เด้อครับเอาไว้ได้จัดได้ครับนี่เห็นบ่ครับ
สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็คงจะได้เห็นนำกันเนาะค่ะว่า
อยู่หัวหมูนะครับเด้อ อยู่หัวหมูเห็นตัวใดเอาเด้อครับเด้อ
คุณแม่เพิ่นฝันดี
อืม อืมเอา เอาให้เบิ่งกักเด้อเขามากที่หลังหมูตะวางมาพอตัวดีก่อนหมูนะครับ อย่าปากครับอย่าปากว่าค่อยๆนะครับเด้อผู้สิได้ยินนำ <laughs> โอ้ยเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ สองหาครับสองหา สองหาไม่ได้อีกทั้งตัวนี้อีก ครับ นี่สองหาตัวเดียวนะครับเด้อ สองหาสองครับสองหาสอง นี่แค่นั้นครับ เป็นเป็นเลขอยู่หัวหมูนะครับเด้อ เอาครับเอา เบิ่งคักๆเด้อครับพ่อพ่อไสวพารวยสิให้เบิ่งครับ เฮามาลอยเอาก้อนหมูเลยครับเลขตัวนี้เนาะ <laughs> อันนี้บัวหันในจุดนะครับมาเห็นก่อนครับ หัวหมูทุกหัวบ่มีนะครับมีหัวนี่มีนะครับเนาะ อ่าบาทนี้คือที่เป็นโศกเข้าละครับ เนาะ แดงจึงครึ่งอยู่ครับบาทนี้ แดงจึงครึ่งอยู่นะครับเนาะ เอาให้เบิ่งโดนๆนะครับเด้อ อ่าปฏิว่าพ่อไสวเว้าเอา อันนี้อยู่หัวหมูครับเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ มาเห็นมาพ่อมาเห็นก้อนหมู วาสนาโศกมาอาจสิได้เด้อ เอฟ ซี เด้อมื้อนี้เด้อ เอา ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อพ่อไสวพารวยเฮ็ดให้เป็นแนวทางซื่อเนาะครับเนาะ เอาเป็นแนวทางซื่อขอให้โชคลาภจงมีแก่ เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกคนนะครับเด้อ เดี๋ยวสิ ถ่ายภาพนิ่งไว้ให้เนาะครับเนาะไป เดี๋ยวพ่อไสวถ่ายภาพนิ่งให้มันแดดครับมันร้อนแห้งครับ